ต่ออีกหนึ่งเรื่องราวก็เป็นความแปลกความแตกต่างเหมือนกันนะคะที่ชาวนครสวรรค์เขาสืบทอดกันมากว่า100 ปีนั่นก็คือประเพณีม้าคานหามไปดูบรรยากาศกันดีกว่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอน
ปีนี้คงแฟนคนใหม่ น้องยืนซึมจนแทบจะลืมหายใจ
นี่
นี่กลับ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 เขาบอกให้กลับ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 
อย่าเพิ่งกลับค่ะ
มันเป็นเสียงของม้าในการเดินในการวิ่งมันจะกลับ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 ไม่ใช่ไล่กลับครับ
แม่เป็นบรรยากาศที่คึกคักแล้วก็สนุกสนานนะคะแล้วก็อบอวลไปด้วยวัฒนธรรมดีๆของชาวตำบลอ่างทองอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ในการประกอบพิธีม้าคานหามค่ะประเพณีนี้สืบทอดกันมากว่า100 ปีเขาใช้ในการต้อนรับแขกญาติผู้ใหญ่ที่มาเที่ยวชมหมู่บ้านใช้สำหรับต้อนรับคนในหมู่บ้านที่ไปทำงานต่างถิ่นแล้วก็กลับมาเยี่ยมคนในหมู่บ้านหรือไม่ถ้ามีคนในหมู่บ้านบวชเนี่ยก็จะใช้ม้าคานหามนี่แหละแห่นาคก่อนเข้าอุโบสถด้วยชาวบ้านนะคะก็จะมาร่วมงานจะแต่งชุดไทยสวยงามแบบนี้ออกมาร่ายรำเดินนำขบวนพร้อมกับม้าคานหามคุณผู้ชมส่วนตัวม้าที่เห็นนี้นะคะทำมาจากไม้ไผ่ฟางข้าวหญ้าคาหญ้าแฝกใบตองแห้งแล้วก็
ค่ะ
หุ้มด้วยผ้าตกแต่งเป็นรูปม้าแบบนี้นะคะซึ่งชาวบ้านที่นี่ค่ะก็จะให้กลุ่มบุคคลต่างๆนี่นะคะขึ้นมานั่งม้าคานหามแล้วก็พาไปส่งในสถานที่สำคัญในชุมชนหมายถึงว่าไปส่งถึงที่เนี่ยก็เหมือนทำแล้วเสร็จพิธีอย่างเช่นคนที่เคยไปทำงานต่างถิ่นกลับมาก็ต้องนั่งม้าคานหามนี่แหละกลับมาถึงบ้านอย่างนี้นะคะหรือ
ค่ะ
ครับ
แขกบ้านแขกเมืองมาก็นั่งม้าคานหามนี่แหละมาส่งถึงที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่แปลกตาแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะคะแต่เขาก็จัดขึ้นมาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่คนในชุมชนรวมไปถึงผู้ที่มาเยือนเอาไว้ให้ได้อบอุ่นแล้วก็ชื่นมื่นกับวิถีชีวิตและประเพณีดีๆแบบนี้นะคะ
อืม อ๋อไม่ได้ใช้ม้าจริงๆนะไม่ใช่ม้ากอบ
ไม่
ไม่ใช่ม้าม้าฮิฮิฮิกลับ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 ตอนรับกลับบ้านเห็นไหมกลับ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 
กลับบ้าน
อะไร
คุณคึกอะไรขึ้นมาตอนนี้
คุณเป็นม้าหรือคุณอะไรเนี่ย
คุณทำไมดีด
ก็ได้ยินเสียง
คุณดูดีดจังเลยนะ เดี๋ยวเอาหนังยางดีดซะหรอก
ได้ยินเสียง
กลับกลับกลับ